อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ว่าอะไร
คือเรากำลังพูดถึงเรื่องหลักการปกครอง
อ่า
ที่เวลานี้ถ้า ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมันมีการปกครองอยู่สองระบบเท่านั้น
อ่า
คือหนึ่งระบบเผด็จการ
อ่า
สองระบบประชาธิปไตย
อ่า เผด็จการของพี่เผด็จการแบบไหนมันมีหลายมันมีหลายรูปแบบเผด็จการเนี่ย
เผด็จการทางการเมือง
มันอ่าพรรคการเมืองแบบไหนล่ะ แบบทางทหารหรือแบบสภามันมีสองอย่าง
อ้าวใน มันทั้งหมดนะครอบคลุมเลย
ไม่คุ้ม
คือหมายความว่าทั้งสภาทั้งทหารทั้งอะไรเนี่ยเป็นเผด็จการหมด
มันมีมันไม่ใช่มันแค่มันมัน เผด็จการทางทหารหมายถึงว่า ทหารยึดอำนาจแล้วก็ปกครองยาวเลยแต่พวกคอมมิวนิสต์เนี่ยยึดเลยไม่มีการเลือกตั้ง ส่วนประชาธิปไตยที่เพราะว่าเนี่ยหมายถึงมีการเลือกตั้งใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่ามีการเลือกตั้งก็มีอีกสองสองแบบเหมือนกันระบบ เผด็จการทางสภาเลือกตั้งมาเสร็จแล้วก็ยึดอำนาจในสภาอ่า อ่า
ทีนี้ผมจะบอกให้ฟังว่าอย่างประเทศจีนเนี่ยอ้าว
อ่า
ประเทศจีนเนี่ย
เขาคอมมิวนิสต์
เอ่อ
อ่า
ระบอบเผด็จการ
ไม่ใช่เขาเรียกระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เผด็จการ
อ้าวคอมมิวนิสต์นี่แหละ
คอมมิวนิสต์เขาใช้พรรคเขาใช้มติพรรค เป็นการบริหารประเทศ
ก็นั่นแหละมันเป็นเผด็จการหรือเปล่าเล่า
อ่า ไม่เผด็จการเขาเปลี่ยนทุกปีสี่ปีที่เขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนประธานาธิบดีเปลี่ยนนายกไม่เผด็จการ
อย่างนี้ไม่ไม่ใช่เผด็จการใช่ไหม
ไม่ใช่เขาต้องมีมติพรรค มันจะไม่ทำเอง โดนโดนโดนไปเนี่ย
ไม่มีการเลือกตั้งแล้วจะ
อ้าวก็มีเลือกตั้งจากในพรรคมาไงพรรคเขาคัดมาประชาชนมันเยอะพันสามร้อยกว่าล้านมันคัดไม่ทั่วถึงเขาก็ให้ประชาชนที่คัดตัวแทนสมาชิกพรรคเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
สมาชิกแต่ละเขตแต่ละมณฑลก็มาอยู่ในนี้
เออ
มาเป็นตัวแทนอยู่ในสภาสภาใหญ่เลยแล้วก็ว่าคัด
เออ แล้วถ้าประเทศไทยเราจะใช้วิธีการอย่างนี้เอาจะเป็นเผด็จการหรือเปล่าอ้าว
ก็ ไม่ก็ไม่ถ้าใครคัดตัวแทนมา
อ้าวอ้าว อ้าว
อ้าวไม่ก็คัดเข้ามาดิคัดจากไอ้ไอ้ตำบลหมู่บ้านอ่าคัดคัดมาตำบลตำบลคัดมาจังหวัดจังหวัดก็คัดเข้ามาไงมาเป็นบอร์ดใหญ่เลย
อ่า
มาเป็นใหญ่เลยเป็นสภาประชาชน
เอานี่เขาไม่ใช่เผด็จการนะ
ไม่ใช่
เขาเป็นอะไร
อ่ะ
เป็นลัทธิ
เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์เขาปกครองแบบระบบระบบคอมมิวนิสต์
อ่า
สังคมนิยมอ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
แล้วทีนี้อย่างอินเดียล่ะ
อินเดียก็เหมือนกันเขาประชาธิปไตยแบบโอ้โหที่มันหลายเผ่าพันธุ์มันมีลัทธิต้องสาม
อ่า
อุ้ย
ผมจะบอกให้ฟังนะประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ทั่วโลกเนี่ยสู้อินเดียไม่ได้
ก็ดูที่อินเดียยังอดอยากหรือเปล่า
แต่ว่าอินเดีย
ก็พี่ไปดูคำว่าข้าเมือง
แล้วทำไมอินเดียเขาเจริญอ่ะ
เขาไม่เจริญเขาไม่ให้เจริญพี่ไปดูซิโอ้โหพี่ไม่เคยไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเจริญแล้ว
อย่างอย่างเฉพาะที่เฉพาะที่เมืองหลวง
แล้วประชาชนเขามี
โอ้โหไปดูที่ยังขี้ข้างถนนเลยโอ้โห
ปฏิกิริยา อะไรขี้อะไรขี้วัวของเขานี่
ไอ้ ไปคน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 เวลาไปทัวร์นั่งนี่นะมันนั่งขี้ให้ดูเฉยนะแม่งเลยโอ้ยแม่พี่
อ้าว
พี่ไม่ไม่รู้เรื่องพี่
นี่ไงเป็นประชาธิปไตยอะ
เอาก็ใช่ก็อย่างนี้ไงอ่ะ
นี่แหละประชาธิปไตย
แล้ว ไปแล้วพี่มาแจกขอทานเงี้ยมาเป็นร้อยเป็นโอ้โห
อ้าวก็นี่แหละคือประชาธิปไตย
คือการปกครองเขาเนี่ยยังมีชั้นวรรณะอยู่มาถึงอย่างนี้ไงก็มี
อ้าว
วรรณะพราหมณ์
แล้วแล้วอย่างนี้ทำไมจึงจะไปเรียกเขาว่าเป็นประชาธิปไตย
เพราะเขามีวรรณะ
ก็นี่ไง
แต่เขามีเลือกตั้งเขาให้แต่ละวรรณะเลือกตั้งมารวมกันไม่ติดคือมันไหลลัทธิมันรวมกันไม่เข้า
อ่า
มันก็เลยต่างคนต่างกันนั่นมันก็เลยสบายไง
ก็นี่ไงผมจึงได้บอกว่าทำไมมันจึงไม่เหมือนกัน
คนมันเยอะ แล้วมันยากจน
อ่า
อ่ะ <coughs> แล้วมันก็แบ่งปกครองก็มันทำอะไรก็ได้ให้เลือกตั้งไง อ้าวทำไม อ่ะ พี่ไม่ได้ศึกษาเลยต้องรู้
ทำไมผมจะไม่ศึกษาเนี่ยผมกำลังศึกษาหมดแล้ว
พี่ศึกษาแง่แค่เผด็จการกับประชาธิปไตยโอ้มันง่ายไป
เออใช่สิ ทำไม
มันรายละเอียดยังมีเยอะ พี่อย่างนี้นะถ้าจะพี่เอาเลือกตั้งประชาธิปไตยต้องบอกว่าเนี่ยต้องอย่างนี้เอา
แล้วประเทศไทยเราเนี่ย
เอาอย่างนี้ก็เอาอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยเขาเลือกตั้งไหม แต่สภามีคนฝ่ายค้านอยู่คนเดียวสองคนเอง
ทำไม เอาเขาก็มีเลือกตั้งไง
เขามีเลือกตั้งแต่มีฝ่ายค้านแค่คนสองคนแล้วฝ่ายรัฐบาลร้อยกว่าแล้วจะไปสู้อะไร
อ่า ใช่นั่นเขาเป็นระบอบประชาธิปไตยไง
อ่า แล้วก็เรียกเผด็จการทางสภาเพราะว่าฝ่ายค้าน
อ้าวแล้ว
ไม่แค่เสียงสองเสียง
แล้วของเราอ่ะ
ของเราของเราก็มี <coughs> มีหลายฝ่ายมีหลายพรรค มีหลายพรรค เอาทำไม ของเรานี่ได้ผัดกันเนี่ยฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านก็ผัดกันเรื่อยพอเป็นฝ่ายค้านก็ด่าเย้าเย้าเย้าไม่ดีอย่างง้นผิดงี้ชาวบ้านชอบใจถูกต้อง พอเป็นรัฐบาลปั๊บไอ้ที่เคยด่าไว้ ลืมหมดเลย
แล้วเราประเทศไทยเราเนี่ยประชาธิปไตยไหม
ก็เรียกประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาธิปไตย
เต็มใบด้วย
ที่ผ่านมาจากการเลือกตั้ง
เออ
เท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เอาแล้วไง
อ่า
แล้วไง
เท่านั้นเองใช่ไหม
อ่า แล้วไงเอาพี่พี่เคาะทีพี่เคาะต่อแล้วเป็นประชาธิปไตยแบบไหน อ่า
แล้วคุณว่าเป็นประชาธิปไตยแบบไหน
แบบรวมศูนย์หรือว่าอะไรอะไร
แบบไหนอ่ะประเทศไทยเราอ่ะ
แบบไหน เออ
ประชาธิปไตยแบบไหน
แบบครึ่งใบ สะเทินน้ำสะเทินบก อ่า เอาทำไมหัวเราะอะไรผมพูดผิดหรือไง นะ
คือประชาธิปไตยมีครึ่งใบกูก็งงเต็มที
เออก็ครึ่งใบไงอ่า
ใช่ไหม
อ่าถ้าถ้าเป็นคนก็เรียกลูกโทนอ่ะอ่า อ่าเคยกินกระเทียมโทนไหม อ่า
มันมันฟังดูแล้วเนี่ยนะผมไม่ค่อยเชื่อในระบอบในการปกครองต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าจะเป็นเผด็จการหรือว่าจะเป็นประชาธิปไตย
อ่า เอางี้นะผลประโยชน์ตรงนั้นพี่อย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าอยากจะได้อำนาจนะก็ต้องมีเป้าหมายว่าเอาอำนาจมาทำอะไรอ่าเอามาคุมสัมปทานเอามาคุมธุรกิจอะไรต่างๆเห็นไหม มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางนั้นฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ไม่ได้ยุ่ง
อายุมากแล้วพี่อยู่อย่างนี้แหละ
ฮะ
อยู่อย่างนี้แหละ
อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออพี่ดูมาต้องกี่สมัยแล้ว อ่า คือถ้าพี่อยากจะได้พี่ต้องเข้าไปเล่นกับเขาเลยถ้าอยู่วงนอกนี้แล้วพี่อย่าไปยุ่งกับเขา
สมัย ฮะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
เรื่อง
อ่า ว่าเขา
ทำไม
ค่อนแค่เขาอย่างที่ว่าด่าเขาใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวบ้าน คุ้มไหม
แล้วทำไม
อ่าถ้าพูดแล้วมันต้องมีตำแหน่งตำแหน่งหน่อยมาติดปลายนวม
เลอ
เออ ไอ้เดี๋ยวพี่ไปทัวร์หน่อยไหมอ่าเดี๋ยวนี้เขาพาไปแล้วอ่าโปเกมันนี่หน่อยดิอ่าพอใจไหม พี่มันไม่ได้พูดอะไรเป็นเป็นสร้างสรรค์เนี่ยก็เลยมันยังว่าอ้าปากอย่างเงี้ยมือเขาว่าอะไรนะ
อ๋อต้องไปเชียร์ใช่ไหม
เออ อะไรอะไรนะ
ต้องไปเชียร์เขาใช่ไหม
ไม่ใช่ชี้อ่ะมันต้องดูคอยดูมันต้องด่าก่อน
อ่า อ่า
ด่าก่อนแล้วพอเข้ามาก็
เออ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 อันนี้อันนี้สนใจอันนี้สนใจอันนี้สนใจอ่า
เออ แต่
เรียนวิธีการกระล่อน
อะไรอะไร
อ้าวลองที่ว่าไง
พี่เอาไปนี่หัวแตกแล้วไปด่าดิอ่า
อ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงอ่ะ
มันต้องอ่ะ
เอาไง
ไม่ใช่เราต้องเอาข้อเท็จจริงเขามีเขามีต้องไปสืบดูก่อนว่าเขามีอะไรผิดอะไรไม่ดีบ้างแล้วก็เอามาแฉเอามาคุยไม่ใช่แฉมาคุยเนี่ยไอ้อย่างนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวก็มีคนมาเจรจาพี่
อ่า เหรอ
เออพี่พูดเบาๆหน่อยได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวป้าพี่เดี๋ยวนักกินข้าวหูฉลามหน่อยฮ่าใช่ป่ะใช่ไหม
เออ เออ อ่า
อ่าไปพูดเถอะพี่เอาเดี๋ยวนี้เอาไป เออค่าน้ำแล้วเนี่ยมา
เออนะ
ใส่ซองไปแล้วแม่งห้าหกแสนเงี้ยพี่
เออ
พี่ไปเปิดถึงบ้านเปิดปั๊บโอ้โหไป
เออ
กูรู้พูดแรงกว่านี้เดี๋ยวจะได้เยอะกว่านี้
เอางั้นนะ
เอางั้นเลย
นับตั้งแต่นี้นะ
อ่า ผมพูดกับพี่นี่นะผมเพิ่งจะบอกพูดกับพี่นี่นะพูดเรื่องทำมาหากินกับพี่เนี่ยอดตาย
อ้าว
อดตาย
เอามา
ไปด้วยกันแต่ผมรับนะอ่าพี่ก็ด่ามึงเอามาเขายังไงมาโหดด่าเละเลยมึง เป็นทาสเขาแล้วเงี้ยอ่าถึงบอกลำบากอยู่กับพี่จนนะรู้ป่ะ
เหรอ
เออเขาหรือเขารวยรวยกันเนี่ยเป็น
เขาเอาสิ
อะไร
เอาสิ
อะไรเอาสิ
เอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ พี่เอาที่ไหนพี่หลอกเอาอยู่เลย พี่เอาจริงที่ไหนอ่ะ กี่ครั้งก็ชวนพี่เฮ้ยกูไม่เอากูเกลียดไว้กูเกลียดอะไรมาอ่า โอ้ อะไรก็ไม่เอาแล้วพี่เที่ยวปากเสียอยู่เรื่อย เนอะ
หาว่าเราปากเสีย
อ้าว จริงหรือเปล่า
ทีนี้การปกครองเนี่ยนะ เวลานี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดทั่วโลกเนี่ย ผมเห็นเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้น
ตุรกีเนี่ยไหมมันอยู่มาสิบปีแล้วไอ้นายกเนี่ย
เนี่ยก็เพราะไอ้ไอ้สองตัว
ตุรกีสปริงไงไหม
ก็เพราะไอ้สองตัวเนี่ย
สองตัวไหน
ไอ้ตัวไอ้เผด็จการกับไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยสองตัวเนี่ย
มันก็แล้วแต่เขาจะอุปโลกขึ้นมา
อ่า ใช่ไหม
เออ แล้วพอถึงเวลามันถึงจุดหนึ่งมันก็พอเผด็จการที่แรกก็ดีแล้วช่วยประชาชนบ้างอะไรต่างเออดีไว้พอหลังๆมันกินไงพอกินมากๆก็ท้องแตกไงชาวบ้านก็ไม่เอาก็ขับไล่
อืม
มันก็ดาฟี่จะอยู่ได้ไงไปอ่ะ
เออ
อยู่ไม่ได้นะถ้าลองประเภทที่ว่ากินรวบอ่ะ
อืม
โอ้โหลูกเมียมันครอบครัวมันเพื่อนฝูงมันรวยมันรวยแต่ชาวบ้านจน
เออ
อยู่ไม่ได้
เออ
เออมันก็ฮือขึ้นมารวมกันฮือขึ้นมาใช่ไหม
จริง เออ
เหมือนกันนั่นแหละพี่
เหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ไหม
ก็อย่างที่พี่บอกภาคใต้ลำบากเหลือเกินชาวบ้านไม่มีอะไรจะกินแต่บางคนเขารวยอ่ะ
อ่า เออ
ใช่ป่ะเงินสะพัดเลยใช่ป่ะเอาไหม
เออ ใช่ เออ
อ่าเขาหากินบนความยากจนความลำบากยากเข็ญของชาวบ้าน
เออ
เออพวกนี้มันยังว่าเลยพี่
เนี่ยใช่
ใช่ไหมเออ
เออนะนะ
พูดถูกไหม
เออเอาอีกสิเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
ทำไมพี่ไม่พูดให้ผมพูดทำไม
อ้าว
อ่ะ ผมเป็นโหรนะไปพูดอะไรมากๆไม่ได้ เดี๋ยวหาว่ารู้มาก
แต่แต่ว่าพูดไปแย่แล้วอ่ะ
พูดเยอะ
เออ
พูดเรื่องอะไร ผมแค่ลงดีนิวบ้างไทยโพสต์บ้างเนี่ยเอาไหมพวกเนี้ยในปฏิชนเนี่ยเขาเอาไปลงนั้นเนี่ยผมพยากรณ์ไปตั้งแต่ต้นปีพี่
เออว่ามันว่าไงเนี่ยบ้านเมืองเออ
เออมันแรงบอกว่าผมบอกก็ต้องมกราตั้งแต่มกราบอกเนี่ยตั้งแต่สี่กรกฎาคมถึงสิบเก้าสิงหาเนี่ยตรงเนี้ยจุดจุดเรียกจุดนั่นเลย
มันจะแรงเนี่ย อืม อืม
จุดอันตรายมาก
ถึงถึงเมื่อไหร่นะ
สี่กรกฎาคมถึงสิบเก้าสิงหา
อืม กรกฎา
ช่วงนี้ดาวมันลงเนี่ยปีนี้
มินี่เดือนนี้มิถุนา
มิถุนา
เดือนหน้ากรกฎา
เออนั่นแหละใช่ไหม
จากกรกฎาเนี่ยนะ
สี่กรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะดาวมันลง
โอ้
ดาวอังคารมันเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนน่ะนะ
เออ
ร่วมพฤหัสร่วมอาทิตย์ใช่ไหม
เออ
แล้วมันทำมุมตีโกนกับดาวเสาร์ราหูที่ราศีตุล
เออ
เนปจูนอยู่ราศีกุม
อืม
เขาเรียกตีโกนคู่ธาตุลมสามตัวเลย
โอ้โห
แล้วเป็นดาวบาปเคราะห์กันเลย
โอ้โห
แล้วพฤหัสนี่มันเสีย
เออ
อ่อนกำลังพฤหัสนี่หมายถึงรัฐบาล
เออ เออ
หมายถึงรัฐมนตรี
เออ
แล้วอาทิตย์นี่หมายถึงนายก
เออ
พอโดนอังคารเข้าไปกุมเลย
เสร็จหมดเลย
อ่า
อังคารนี่ทหารเนี่ย
ไม่ใช่ปากปากปากอังคารนี่เป็นปากก็ได้
ปากเลย เหรอ
พวกม็อบทั้งหลายเนี่ยมาเออ
เหรอโอ้โหตอนนี้มันก็มากันแย่แล้วนี่
แล้วก็ยังยังนี่ยังนี่จิ๊บจิ๊บยังจิ๊บจิ๊บ
อ๋อจิบจิบเท่านั้นเอง
แล้วก็ไอ้เนปจูนมันก็มาอยู่ราศีกุมเนี่ยคือเนปจูนนี่คือมวลชน
โอ้
คือม็อบคือม็อบ
ม็อบก็มากันใหญ่เลย
เสร็จแล้วไอ้ที่ราศีตุลมันมีเสากับราหู
เออเป็นหลัก
เสานี่ผู้พิพากษา
เออ
ราหูนี่คือศาล
เออ
กดอีก
โอ้โห
มันไม่รู้ว่าจะโดนจากม็อบหรือจะโดนจากศาลหรือจะโดนจากอะไร
โอ้โห
โอ้โห
น่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวสนุก
สนุกนะ
สนุกสนุก
มันจะโอ้โหมันมันมันจะเป็นไงมันจะถึงกับเลือด
ไม่มี
แดงฉานไหม
ปรับครม.ก็จบ
เฮ้ย
ไม่ดีก็ยุบสภายุบสภา
ไม่จบไม่อะไรมันจะง่ายอย่างนั้นเชียวเลย
เฮ้ยยุบสภาก็ได้ยุบสภาก็ได้
ยุบสภามก็ง่ายเกินไป
อะไร ไอ้ต้องจับตาพี่นะไอ้ที่เข้าอะ
อะไร
กฎหมายพรบแก้รัฐธรรมนูญยังไม่รู้ไอ้ลูกผีลูกคนนะมาตราหกสิบแปดเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหก็เยอะ
มันจะถึงขั้นไหนอะ
เอาจะขั้นจะยุบพรรคนะหกพรรคเลยอ่ะ
เหรอ โอ้โห
สวสสถูกแขวนอีกสามร้อยสิบสองคนนะ
โอ้ต้องถูกคือพรรคเลย
เอ้พี่มายุผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs>
พี่มายุอย่างเดียวให้ผมพูดเนี่ยหมายความว่ายังไง
คุณเป็นโหร
เอา
ผมศึกษาผมฟัง
เอา เอา แล้วฟังแล้วมันได้อะไร
ไล่หกพรรคเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่ยุบก็สนุกไว้แล้ว มันเล่นกันหลายมุม
เออ
น่าห่วงน่าห่วงประเทศชาติ
นะ
เออแล้วปีนี้ไม่รู้ว่าปีนี้รัฐบาลจำนำข้าวจะได้ไหมบ้างเนี่ย เงินมีไหม
เงินมีไหม
เงินนะมีไหม นี่ชาวนาไปกู้หนี้ยืมสินมาเอาปุ๋ย เขาทำนาปีสองมันทำสามหนเลยนะเพื่อให้ข้าวเยอะขึ้นอ่ะ
อ่า
มันจะไปไอ้นั่นอย่างเดียวจะไปจำนำอย่างเดียว
เออ
ใช่ไหม
ธกสบอก ถ้าหากไม่ส่งเงินคราวนี้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่แล้วโรงสีเขาก็เริ่มมีรัฐบาลเริ่มรู้นะไอ้ข้าวเกรดไหนเกรดไหนเขาไม่เอาแล้วมีทุกแปดชนิดนั้นไม่รับ
เออ
แล้วขายไม่ได้อ่ะเลี้ยงหมูหมูยังไม่กินอ่ะ
เพราะว่าไปเร่งให้ปลูก
ไม่ใช่เลยข้าวมันเกรดต่ำแล้วมันไปโอ้โหไม่ใช่
ไปเก็บเอาไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่เก็บมันปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เคมีเคมีสัตว์เข้าไปมันต้องมันมันไม่ไม่มันโดนในแมลงกินอ่ะหนูกินอ่ะต้องอัดเข้าไป
อืม อืม
แล้วเรามากินมีอะไรเหลือเขาก็ไม่ซื้อ
อืม อืม
คนไม่เคยรู้นะที่ป่วยป่วยก็เยอะเนี่ยทุกวันนี้
โอ้โห
พระเพลอป่วยเนี่ยผมถึงได้เอาข้าวทิพย์เนี่ยไปถวาย
โอ้ โอ้โหนี่ไง
เออโรงพยาบาลสงฆ์นี่ใครจะร่วมทำบุญกับผมนะโทรมาเลยที่สถานีนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้สำคัญ
เออโทรมาเลยโทรมาเลย
ใช่ไหม
ผมจะให้ซองเป็นประธาน
ร้อยยี่สิบ
ไม่ต้องเอากองละหนึ่งกองหนึ่งถุง
ถุงละ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เออเป็นกองถ้าเจ้ากองใหญ่
เอาร้อยเอาร้อยเอาร้อยห้าสิบนะ
แมวว่าเออพี่ค้ากำไรเกินควร
เออแค่นั้นเอง
นี่นี่กรมการข้าวเขารับรองนี่ออร์แกนิกนะนี่นี่มีเครื่องหมายมีเครื่องหมาย
ก็ใช่เห็นแล้วไงว่ามาตรฐานดีมาก
ไม่มีเครื่องหมาย เออนี่แหละมา
ฉะนั้นของดีจะไปขายถูกได้ยังไง
ไม่ไอ้แมวพี่ค้ากำไรเกินควร
ร้อยห้าสิบนะ
ผม เราไม่ใช่ระบบทุนนิยม
ร้อยห้าสิบเนี่ย
เดี๋ยวพี่พูดบ้างเดี๋ยวผมลดเหลือร้อยเดียวนะ <laughs> มาเอาอย่างนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับ